สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่เกม Roblox ภายในแมพ Dandy World กันนะครับผมแม่อันนี้พูดตามตรงเลยนะ คลิป Dandy World ก่อนหน้าเนี้ยที่ผมได้เจอ Twisted V ไปอ่ะไอคลิปนั้นอ่ะผมทำวันศุกร์มั้งใช่วันศุกร์แล้วผมก็ได้ลงคลิปไปในวันเสาร์ที่ 7 วันศุกร์ที่ 6คือมันอย่างนี้ฮะ อัปเดตเนี่ยผมไม่รู้หรอกว่าอัปเดตเวลาไหน แต่ไอช่วงที่ผมทำวันศุกร์เนี่ยมันยังไม่มีอัปเดตดูได้เลยครับ ในคลิปนั้นยังเขียนเวอร์ชัน 0.4 อยู่เลย แต่พอมาคลิปนี้ก็จะเป็นเวอร์ชัน 0.5 แล้วนะครับ แต่ก็ยังเป็นอัลฟาอยู่เนาะ <laughs> ไม่ตัวเต็มสักทีก็รอกันต่อไป คิดว่าน่าจะอีกนานเลยอะเพราะว่าตัวละครเนี่ยจริงๆมันผมรู้สึกว่าจะยังไม่ครบด้วยมั้งน่าจะมีอีก อันนี้ไม่แน่ใจนะแค่รู้สึกเฉยๆเพราะผมเคยเห็นผ่านๆตาตัวอื่นมาบ้างมั้งแต่ก็นานมาแล้วไม่เป็นไรช่างมัน เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้จะมาอัปเดตให้ละกันว่ามีตัวอะไรเข้ามาบ้าง และก็จะไปตามหา Twisted 2 ตัวใหม่ด้วย ซึ่งไม่ต้องบอกก็รู้นะครับ คิดว่าหลายๆคนก็น่าจะลองเข้าไปเล่นกันแล้วล่ะเดี๋ยวมาดูที่อัปเดตหลักๆกันก่อน หลักๆก็ไม่มีอะไรมากมาย จริงๆอัปเดตก็ไม่ได้เยอะด้วยนะ อย่างแรกเลยก็คือเข้ามาที่ตูนก่อนครับ แล้วก็นี่ฮะถ้าใครสังเกตก็น่าจะเห็นกันแล้ว มีตัวละครใหม่เข้ามาถึง 2 ตัวด้วยกันในอัปเดตเวอร์ชัน 0.5 นี้ ซึ่งณปัจจุบันก็เป็น 0.5.1 มาดูที่ตัวแรกกันก่อน คอนนี่นะครับ เรื่องความสามารถอะไรพวกนี้ผมยังไม่พูดถึงแล้วกันเนาะ คือผมตั้งใจว่าจะหาไอ้เจ้าตูนพวกนี้มาเล่น แล้วก็ค่อยพูดถึงความสามารถในคลิปนั้นๆเลย เพราะว่าการหาเนี่ยหาไม่ยากนะ Twisted ไอ้เจ้าพวกนี้หาไม่ยาก เดี๋ยวค่อยพูดถึง อันนี้ก็คือตัวแรกนะครับ ก็คือเจ้าคอนนี่เนาะ ก็จะเป็นผีนั่นเอง ก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่หลายๆคนน่าจะรู้มาตั้งนานแล้วว่ามันจะมา ซึ่งผมก็รู้ฮะ เพราะว่ามีการพูดถึงค่อนข้างเยอะกับเจ้าคอนนี่เนาะ แต่ว่าตัวนี้ผมไม่เคยได้ยินเลยมั้ง หรืออาจจะมีการพูดถึงกันน้อยมากก็คือนี่ฮะ ลูอี้ตัวนี้มีลักษณะเป็นลูกโป่งนะครับ ใช่ เป็นหัวเนี่ยเป็นลูกโป่ง ก็จะมี 2 ตัวนี้ด้วยกันนะครับที่มีการเพิ่มเข้ามาเนาะ ก็ไม่ใช่แค่ตูนนะครับ รวมถึง Twisted ด้วย ก็จะมี Twisted Connie แล้วก็ Twisted Louie นั่นเอง ซึ่ง 2 ตัวนี้ผมก็จะทำการหาในคลิปนี้ ก็จะพยายามหาแล้วกัน เพราะว่า Twisted 2 ตัวนี้หาไม่ยากนะครับ Twisted Connie เนี่ยก็เป็นแค่ระดับ Uncommon เอง ส่วน Louie ก็เป็นระดับ Common เลยฮะ อันนี้น่าจะหาง่าย เดี๋ยวเรื่องวิธีการรับมือเนี่ย เดี๋ยวผมค่อยไปพูดในเกมอีกทีแล้วกัน ก็ไม่ได้มีแค่ตัวละครเข้ามาใหม่เนาะ มันจะมีเครื่องประดับเข้ามาใหม่ด้วย ก็คือ ticket นั่นเอง ก็เป็นของ 2 ตัวนี้นี่แหละ ก็ไปรวบรวมกันได้ แล้วก็มี skin เข้ามาใหม่นะครับ ก็เป็น skin 2 ตัวนี้ แล้วก็สิ่งที่มีการเพิ่มเข้ามาก็คือพื้นที่ครับ มีการเพิ่มพื้นที่เข้ามาใหม่ ที่เขาเขียนเอาไว้เนี่ยไม่ได้มีเยอะเลย <laughs> ก็จะมีเหมือนจะเป็นห้องดินเนอร์ใหม่นะครับ ก็คือห้องครัวฮะ น่าจะเพิ่มรูปแบบเข้ามา แล้วก็มีการเพิ่มห้อง warehouse เข้ามาใหม่ ก็คือเพิ่มรูปแบบเข้ามาใหม่นั่นแหละ แล้วก็อีกห้องหนึ่งที่อันนี้น่าจะเพิ่มเข้ามาใหม่จริงๆ เพราะว่าผมไม่เคยได้ยินมาก่อน ก็คือห้องของแซลลี่ครับ น่าจะใช่นะ ผมไม่เคยได้ยินเลย ที่ผมได้ยินก็จะมีห้องของแอสโฮอะไรพวกนี้ฮะ แต่ในนี้เขาบอกว่ามีการเพิ่มห้องของแซลลี่เข้ามาใหม่ ซึ่งเราจะเจอได้ตั้งแต่ชั้นที่ 16 ขึ้นไปนะครับ <laughs> แอสโทก็15ขึ้นไปเซลลี่16ขึ้นไปเอามา <laughs> ค่อยว่ากันแล้วก็มีอัปเดตเล็กๆน้อยๆเข้ามานะครับไม่ได้เยอะอะไรมากมายก็เป็นแอนิเมชันการกระพริบตาของคอนนี่แล้วก็ลูอี้แล้วก็ปรับแต่ง UI เพิ่มฉากอุปกรณ์อะไรพวกนี้เนาะอ่ะก็หมดแล้วฮะอัปเดต <laughs> มีนิดเดียวจริงๆแต่ก็โอเคนะครับเพราะว่าอัปเดตมาก่อนปีใหม่ยังไงอัปเดตใหญ่ๆแบบนี้ก็น่าจะต้องรอปีหน้าแล้วล่ะปีนี้น่าจะหมดแล้วอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเข้าเกมกันเลยดีกว่าโอเคเข้ามาละคืออยากจะเล่าอะไรสักนิดนึงแล้วกันคือมันเป็นเรื่องตลกอย่างหนึ่งฮะก็ในช่วงแรกที่ผมพูดถึงว่าตัวเกมมีอัปเดตใช่ไหมมันอัปเดตแบบยังไงอะผมลงคลิปไปปุ๊บใช่ไหมแล้วก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าตัวเกมมีอัปเดตเชื่อไหมตอนนั้นผมตกใจนะเฮ้ยเดี๋ยวมีอัปเดตเลยเหรอคือเรื่องนี้ผมไม่รู้เลยนะครับว่ามันมีอัปเดตหรือทางผู้พัฒนาเขามีการประกาศก่อนอะไรพวกนี้ผมไม่รู้เลยนะจู่ๆก็มีอัปเดตเข้ามาตอนที่ผมลงคลิปไปวันนั้นเลยอะ <laughs> คือมันตกใจอะฮะหยุดเล่นไปตั้งนานกลับมาปุ๊บอัปเดตปั๊บโคตรโคตรโชคดี <laughs> อ่ะเดี๋ยวผมขอเช็คชั้นแรกก่อนนะว่าเจอหรือเปล่าคืออย่างที่บอกนะครับว่าโอกาสเจอเนี่ยน่าจะค่อนข้างง่ายเพราะว่าเป็นระดับ Uncommon แล้วก็ Common Uncommon นี้คือคอนนี่นะครับส่วน Common นี้ก็จะเป็นเจ้ารูอี้นั่นเองทำไมผมเจอแต่บล็อกเทนอ่ะอ๋อเจอแล้วเจอแล้ว <laughs> โอ้ยชั้นนี้ไม่เจอนะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไว้ชั้นหน้าแล้วกันไหนๆก็เข้ามาแล้วเดี๋ยวผมขอพูดถึงไอ้เจ้าตัวนี้เลยแล้วกันเนาะตัวละคร Twisted อย่างคอนนี่เนี่ยอันนี้มีข้อมูลนะครับเดี๋ยวผมค่อยอธิบายตอนเจอตัวแล้วกันส่วนลูอี้อันนี้แหม่แย่นิดหนึ่งข้อมูลใน wiki ยังไม่เข้าก็คือข้อมูลยังไม่มีนั่นแหละมีแค่คอนนี่ตัวเดียวผมก็เลยไม่รู้ว่าเจ้าลูอี้เนี่ยทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวเจอตัวก็น่าจะรู้กันเองก็หวังคลิปนี้ให้เจอ2ตัวเลยแล้วกัน เฮ้ย เฮ้ยเจอตัวหนึ่งครับลูอี้โอ้โห ชั้นที่6ชั้นที่6แล้วดูครับผมมีผ้าพันแผลแบบเยอะมากๆผมสามารถ test ได้นะครับว่ามันโจมตีแบบไหนหรือว่าไล่ล่าแบบใดเนาะคืออย่างที่บอกนะครับว่าลูอี้เนี่ยข้อมูลยังไม่มีอ่ะผมก็เลยไม่รู้ว่าลูอี้ทำอะไรได้งั้นผมจะติดตามชีวิตไปเรื่อยๆก่อนนะครับเผื่อจะมี something อะไรนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้โดนเห็นนะแต่ว่าก็คงไม่ได้มีอะไรมากมายมั้งเพราะว่าเป็นระดับ common ด้วยเนาะ common นี่ธรรมดามากๆนะครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวจะติดตามไปอีกสักพักแล้วกันเดี๋ยวจะให้ลองตีดูนะครับว่าจะเป็นยังไงเนาะ เอ้ย เอ้ย <laughs> โอ้โห รีบเหรอรีบเหรอโอ้แต่ว่าตอนวิ่งไล่ล่านี่มันเหมือนคนมากๆนะวิ่งแบบวิ่งจ้ามาทุกคนลองดูวิ่งแบบวิ่งหน้าตั้งอ่ะวิ่งหน้าตั้งเลยวิ่งหน้าตั้งเลยอ่ะทุกคนตอนโจมตีก็ไม่ได้มีอะไรนะครับก็น่าจะเป็นตัว common ธรรมดาธรรมดาตัวหนึ่งเลยยังไงเดี๋ยวรอข้อมูลที่ชัดเจนกว่านี้แล้วกันแล้วก็เหลืออีกตัวนะครับนั่นก็คือคอนนี่เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะเจอได้เร็วไหมเพราะว่าตอนนี้ก็เล่นมานานและ6ชั้นและไม่เจอ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เอ๊ะทุกคนตะกี้นี้ผมเก็บแคปซูลแล้วมันขึ้นชื่อคอนนี่ใช่ไหมเอ่ยใช่ไหมเอ่ยหาแป๊บ ผมว่ามีเฮ้ยโอ้โหนี่ไงนี่ครับคอนนี่อยู่นี่คือ <laughs> อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นอันนี้คอนนี่เป็นวิญญาณนะอย่างที่บอกนะว่าตัวละครเนี่ยเป็นผีเขาก็เลยมาในรูปแบบผีๆหรือว่าเป็นวิญญาณนั่นเองส่วนความสามารถที่เป็น Twisted เนี่ยก็อย่างที่เห็นเลยฮะเราจะไม่โดนโจมตีนะเว้นแต่ว่าคอนนี่เนี่ยจะไปเข้าสิงเครื่องสกัดน้ำดำ มันจะมีอยู่2แบบเนาะแบบที่เป็นวิญญาณกับแบบเข้าสิง เขาจะไม่โจมตีเราเลยนะครับถึงแม้ว่าเราจะไปเนี่ยแบบเนี้ยเดินใกล้ๆเดินตัดหน้าจะไม่โจมตีเลยอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่รับมือได้ค่อนข้างง่ายเนาะแต่ว่าผมจะติดตามไปเรื่อยๆรอจนกว่าคอนนี่จะเข้าสิงเครื่องสกัดน้ำดำเข้าสิงไหมเข้าสิงไหมเข้าสิงครับเรียบร้อยใช่ไหมเนี่ย นี่ฮะทุกคนเห็นความแตกต่างไหมอันนี้เนี่ยแหละถ้าเครื่องไหนที่ถูกเข้าสิงเนี่ยเราจะเห็นเป็นยึกยือยึกยือเอาง่ายๆเครื่องนั้นมันจะมีชีวิตเล็กๆน้อยๆนะครับแบบให้เราสังเกตได้ว่าเครื่องนี้โดนคอนนี่เข้าสิงนะเดี๋ยวดูเข้าสิงอีกรอบนะครับนี่คือถ้าเราเห็นเข้าสิงเครื่องไหนเราอย่าไปสกัดน้ำดำที่เครื่องนั้นนะครับถ้าเราสกัดปุ๊บมันจะเป็นแบบนี้ฮะจึ๊บ <laughs> เป็นอย่างที่เห็นครับเราจะโดนโจมตีนั่นเองก็จะโจมตีแค่ทีเดียวนะครับแล้วก็จะกลายเป็นวิญญาณเล่ร่อนไปต่อไปหาเครื่องถัดไปในการสิงนั่นเองวิธีการรับมือก็ไม่ได้ยากเลยฮะถ้าเราลงมาชั้นไหนแล้วเจอคอนนี่เนี่ยอันนี้ผมเจอชั้นที่1เนาะก็คือผมออกเข้าเล่นใหม่นั่นแหละเล่นชั้นที่8แล้วมันเครื่องมันเยอะไปหน่อยเอาเป็นว่าช่างมันวิธีการรับมือคอนนี่ก็ง่ายๆเลยครับสังเกตที่ชั้นนั้นว่ามีคอนนี่หรือเปล่าถ้ามีคอนนี่สิ่งที่เราต้องระวังก็คือระวังเครื่องฮะหากเรายังไม่เห็นคอนนี่อยู่ตรงไหนเนี่ยและเราต้องการสกัดน้ำดำก็สังเกตที่เครื่องนั้นก่อนว่าถูกคอนนี่เข้าสิงไปหรือยังถ้าเราสังเกตดีแล้วว่าเครื่องนี้ปกติก็ทำการสกัดไปได้เลยแค่นี้เลยฮะและจังหวะที่คอนนี่เข้าสิงเนี่ยมันจะเกิดเอฟเฟกต์ยึกยือยึกยือตะกี้เนี้ย2รอบหากครบ2รอบแล้วคอนนี่ก็จะออกมาประมาณนั้น สุดท้ายก็ได้เจอทุกตัวแล้วนะครับเดี๋ยวกลับไปที่ล็อบบี้กันทุกคนกลับมาที่ล็อบบี้กันครับแล้วก็จะมาพูดถึงลูอี้อีกสักเล็กน้อยละกันเนื่องจากข้อมูลณตอนนี้เข้ามาแล้วฮะ Twisted Louie เนี่ยความสามารถคือเขาจะมองเห็นได้ไกลกว่าตัวอื่นนั่นก็แสดงว่ามันจะเห็นเราได้ไกลนั่นเอง ความสามารถก็มีแค่นี้นะครับแต่จะไกลที่สุดไหมอันนี้ผมไม่รู้นะครับอาจจะแค่มองไกลกว่าในระดับเดียวกับที่มันอยู่ระดับ common ส่วนคอนนี่ตัวนี้ก็อย่างที่เห็นครับสามารถเข้าสิงเครื่องสกัดน้ำดำได้วิธีรับมือก็อย่างที่บอกไปและถ้าถามว่าเครื่องที่สกัดน้ำดำเสร็จแล้วเนี่ยคอนนี่สามารถเข้าสิงได้ไหมตามใน wiki ที่เขาเขียนเอาไว้เนี่ยก็เข้าสิงได้นะครับทุกคนคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันแต่เดี๋ยวก่อนฮะเดี๋ยวก่อนยังไงผมก็ขอฝากคลิปที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้ให้กับทุกคนไว้กันด้วยนะเป็นคลิปสนุกๆจากผมนี่แหละลองกดเข้าไปดูกันได้แต่สำหรับคลิปนี้นั้นสวัสดีครับผม